Hroyrang Studio ภูมิใจเสนอ บอกตรงๆนะครับ ตอนนี้เมนูที่กำลังมาแรงก็คือเมนูหมูเด้ง ใส่โจ๊ก ใส่เกาเหลาเลือดหมู โอ้โห คิดแล้วน้ำลายไหล แต่ที่เป็นปัญหาใหญ่ก็คือหมูเด้งอธิบดี DSI วันก่อนอธิบดี DSI ยังตั้งโต๊ะแถลงเลย บุกค้นบุกตรวจ ห้างค้าส่งดัง อีกวันหนึ่งครม.ย้ายเฉยอะลุง ไอ้เฮ้ย อธิบดี DSI คนเนี่ยมีปัญหามา 2-3 ครั้งแล้ว ก็วันนั้นไงที่สุวรรณภูมิอ่ะท่านนายกตั้งใจให้เป็นข่าวซะด้วยเรียกอธิบดี DSI มาต่อว่าทำหน้าดุดัน เรื่องทำสำนวนช้าทำเรื่องช้า แล้วอีกวันก็เสือกบุกไปจับแมคโคร เป็นเรื่องเป็นราวจนหุ้นของแมคโครเนี่ยดิ่งลงไปถึง 4% ด้วยข้อหามีสินค้าจากบริษัทที่ถูกจับเรื่องหมูเถื่อนส่งของมาที่แมคโคร คนก็เลยสงสัยอธิบดี DSI ที่โดนเด้งเนี่ยเพราะว่าทำงานล่าช้าหรือว่ามาบุกแมคโคร อันนี้จริงๆแล้วนายกท่านก็ต้องตอบ แต่รัฐมนตรียุติธรรมคุณทวีสอดส่องเขาบอกว่าย้ายไปในตำแหน่งที่ใหญ่ขึ้นจากอธิบดี DSI ไปเป็นรองปลัดกระทรวงเชียวนะครับ แต่ขอโทษทีไอ้ตำแหน่งที่ใหญ่ขึ้นน่ะไม่มีหน้าที่ไม่มีอำนาจอะไรเลย เรื่องราวแบบนี้นะครับ คนที่กินข้าวก็ต้องสงสัยเป็นธรรมดาว่ามันมีลับลมคมในอะไรหรือเปล่า จะเกี่ยวข้องกันยังไงก็ไม่รู้แหละลุง เอาย้อนกลับไปดูวันที่เขาแถลงร่วมกับห้างแมคโครอีกทีหนึ่งสิลุง พันตำรวจตรีสุริยาสิงหกมลอธิบดี DSI ซึ่งก็เป็นอดีตไปแล้ววันก่อนเข้าไปตรวจค้นบริษัทสยามแมคโครสำนักงานใหญ่ เพราะว่ามีหลักฐานเชื่อมโยงว่ารับซื้อชิ้นส่วนสุกรแช่แข็ง จากบริษัทที่ถูกดำเนินคดีนำเข้าอย่างผิดกฎหมายหรือไอ้หมูเถื่อนนี่แหละ เพื่อจะตรวจสอบว่าบริษัท ที่มันส่งหมูเถื่อนเนี่ยมันได้ส่งมาที่แมคโครนี้หรือไม่ หลังจากตรวจค้นก็ได้ขอเอกสารที่เกี่ยวข้องไปตรวจสอบให้เรียบร้อย ตรวจสอบเบื้องต้นแล้วก็พบว่ามีการกระทำซื้อขายหมูเถื่อนจริง แต่เขามีเอกสารโดยเปิดเผยซะงั้น ซึ่งเขาบอกเขาซื้อขายกันมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปี 64 ซึ่งก่อนหน้านั้น DSI บอกว่าถ้าบริษัทไหนรับซื้อก็จะต้องถูกดำเนินคดีเหมือนกับคนที่นำเข้าด้วย สรุปแล้วลุงก็มี2ปมที่ว่าอาจจะถูกเด้งเพราะว่า 1. ทำงานช้า หรือว่าเรื่องที่ไปบุกแมคโครกันแน่ลุง ทำไมลุงถึงพุ่งไปที่2ประเด็นนี้ครับ เอ้าก็นายกเป็นคนเร่งรัดเองนี่ว่าที่สนามบินวันนั้นน่ะเขาก็รีบทำตาม เพราะว่านายกบอกว่าสั่งไปแล้วทำไมไม่ทำ ซึ่งหลังจากนั้นแล้วไอ้ห้างต่างๆแม่งก็ออกมาโวยวายเรื่องหมูเถื่อนตอนต้นเดือนพฤศจิกายน หลังจากที่มีหมูเถื่อนทะลักทำให้ตลาดปั่นป่วน นายกรีบสั่งทันที DSI ต้องรีบเข้าไปจับหมูเถื่อนนะ ได้ออก action ใหญ่โตเลยให้สะใจนายกปราบหมูเถื่อนสาวไปสาวมา ได้พบมีห้างร้านใหญ่โตที่นำเข้าหมูเถื่อนจากไอ้บริษัทที่ถูกจับด้วยก็เลยเข้าไปตรวจสอบแล้วเป็นไงล่ะ โดยเฉพาะกรณีสยามแมคโคร DSI บอกว่ายังไม่สามารถระบุได้ว่าเขากระทำผิดเอ้าวันนั้นบอกว่าใครสั่งซื้อผิดหมด ซึ่งจากการตรวจสอบของ DSI พบเส้นทางการเงินมีการโอนไปมาระหว่างสยามแมคโครกับผู้กระทำผิด มูลค่าสูงถึง3 590 ล้านบาทโดยแมคโครอ้างว่าซื้อขายกันอย่างเปิดเผยแต่สินค้ามันเป็นล็อตเดียวกันกับที่สินค้าผิดกฎหมายเอาลุงเพื่อความเป็นธรรมกับแมคโครขอฟังรายละเอียดที่เขาชี้แจงกับ DSI แล้วก็กับสื่อด้วยลุงซึ่งแมคโครเขาก็ชี้แจงแล้วก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับเขาอย่างที่เขาบอกนั่นแหละเราก็ต้องชี้แจงตามความเป็นจริงถึงสาเหตุที่ว่าทำไมถึงย้าย DSI ด้วยเรื่องนั้นเรื่องนี้ต้องวิเคราะห์กันไปแมคโครชี้แจงว่าซื้อสินค้ากับบริษัทเนี่ยมาหลายปีแล้วเริ่มต้นจากซื้อปลาซื้ออาหารแช่แข็งอื่นๆและมีใบสำแดงถูกต้องตามกฎหมายแมคโครบอกว่าส่วนมาก 99% รับซื้อจากภายในประเทศมีแค่ 1% เท่านั้นเองที่ซื้อสินค้านำเข้าและที่สำคัญเขาเลิกซื้อกับบริษัทนี้มาตั้งแต่กลางปี 65 แล้วเพราะหมูเนื้อแดงมันมีสารเร่งเนื้อแล้วก็ไม่ได้มาตรฐานและที่สำคัญแมคโครมีนโยบายสนับสนุนเกษตรกรไทยเป็นอันดับแรกแล้วก็ปฏิบัติตามกฎหมายอย่างตรงไปตรงมานี่คือสิ่งที่แมคโครแถลงบอกว่าซื้อก็จริงแต่มีการสำแดงเอกสารอย่างถูกต้องแต่กรณีอย่างนี้คุณวิโรจน์ได้เสนอแนะว่าเอกสารถูกต้องก็จริงแต่ควรตรวจสอบว่าราคาสอดคล้องกับสถานการณ์ณเวลานั้นหรือเปล่าเพราะถ้าราคาถูกผิดปกติอย่างนี้ต้องตั้งข้อสังเกตเพิ่มเติมว่ามีลับลมคมในหรือเปล่าอันนั้นเป็นปมประเด็นที่ประชาชนวิพากษ์วิจารณ์ส่วนฝ่ายค้านเขามองอีกมุมหนึ่งนะย้ายอธิบดี DSI ไปแล้วตำแหน่งอธิบดีว่างเฉยๆแบบนี้ได้ยังไงคุณวิโรจน์บอกว่าเอามีแต่ย้ายออกแล้วไม่มีย้ายเข้าตอนนี้ก็ไม่มีอธิบดี DSI มีแต่รักษาการไปก่อนซึ่งมันจะส่งผลต่อการขับเคลื่อนคดีสำคัญสำคัญหรือไม่เช่นคดีหมูเถื่อนนี่แหละประชาชนสงสัยว่ามีไอ้โม่งอยู่เบื้องหลังกี่คนซึ่งคงไม่ใช่ไอ้โม่งธรรมดาต้องมีพละกำลังมีอิทธิพลทางการเมืองอย่างสูงด้วยความเคลือบแคลงสงสัยที่ว่าหนึ่งเขาทำงานล่าช้าหรือว่าสองเขาไปบุกค้นบริษัทยักษ์ใหญ่ก็เลยโดนเด้งอันนี้คือคำบอกเล่าของคุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศรอย่าว่าแต่ฝ่ายค้านเลยลุงไอ้ฝั่งฝากมันก่อนที่เคยตัดขาดคุณทักษิณแล้วอุ้งอิงเข้าไปกินข้าวด้วยกันน่ะคุณเฉลิมบอกว่านายกต้องรับผิดชอบ ลุงเหลิมเนี่ยนะเขาบอกว่าไอ้เรื่องหมูเถื่อนเนี่ยต้องเอาตัวใหญ่ๆเข้าไปทำ DSI อ่ะตัวเล็กเกินไปเพราะว่าหน่วยงานเล็กๆอ่ะเข้าไปอ่ะเดี๋ยวก็โดนย้ายอีกเฉลิมบอกว่าปริมาณกวาดล้างจับกุมผมรู้เรื่องเบื้องหลังอ่ะใครเป็นนายทุนใครเป็นผู้บงการในช่วง 2-3 วันเนี่ยอธิบดี DSI ได้สั่งการให้ตรวจสอบแหล่งต้องสงสัยในพื้นที่ต่างๆบางแห่งมีความผูกพันกับผู้บริหารประเทศ แบบนี้รู้เลยต้องมีคนย้ายอธิบดี DSI แน่นอนสุดท้ายก็มีคำสั่งออกมาแล้วนายกรัฐมนตรีที่เป็นคนเร่งรัดให้กวาดล้างจะรับผิดชอบอะไรบ้างคุณเฉลิมบอกว่าทางที่ดีต้องให้กรมศุลกากรเป็นเจ้าภาพร่วมกับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จะเหมาะสมกว่าศุลกากรอ่ะมันตัวดีนะลุงก็คุณเฉลิมเขาบอกอย่างนั้นละเว้ยกูก็พูดตามเนื้อข่าวไปก่อนการย้ายในครั้งนี้คนที่เห็นข่าวประชาชนตกใจแต่อดีตอธิบดี DSI พันตำรวจตรีสุริยาเขาโพสต์บอกว่าทำใจไว้แล้วแหละลุง เขาได้ขึ้นเพจไว้เลยบอกว่าผมทำใจอยู่ตลอดเวลาตั้งแต่มาเป็นผู้บริหารที่นี่อยู่แล้วว่าต้องถึงวันนี้แต่ผมเลือกทางเดินและวิถีของผมเองตั้งแต่ต้นไม่เสียใจครับเพราะทำเต็มที่แล้วเป็นเกียรติที่ได้ร่วมงานกับทุกท่านครับเขียนไว้ล่าสุดเมื่อวันก่อนนี้เลยครับแล้วรัฐมนตรียุติธรรมบอกว่าตำแหน่งใหญ่ขึ้นแล้วทำไมเขาบอกว่าไม่เสียใจแล้ววะ ว่าจะถามลุงเหมือนกันว่าใหญ่ขึ้นแล้วทำไมเขาดูรู้สึกไม่ค่อยชอบที่สำคัญมีคำว่าทำใจอธิบดีคนนี้เข้ามาทำงานในสมัยรัฐบาลพลเอกประยุทธ์เมื่อเดือนมกราคม 66 ซึ่งอธิบดี DSI ต้องทำใจอยู่แล้วเวลาเปลี่ยนรัฐบาลต้องโดนย้ายแน่นอนก่อนหน้านี้กระแสข่าวใน DSI เขาบอกว่าพันตำรวจตรีสุริยาพยายามเจรจาแต่ไม่เป็นผลแล้วก็ทราบชัดเจนว่าประชุมครม.เมื่อวานเนี่ยผลต้องออกมาเป็นแบบนี้ก็เลยบุกเข้าค้นแมคโครก่อนเลยเพื่อให้เห็นว่าการตรวจค้นรายใหญ่นำไปสู่การย้ายอ้าวทันเหมือนกันนี่นะอ้าวจากที่จะย้ายเงียบๆก็เลยกลายเป็นเรื่องใหญ่ทำให้รัฐบาลเศรษฐานี่กลายเป็นตำบลกระสุนตกไปเลยซึ่งเรื่องทั้งหมดที่พูดมาวันนี้ทำให้เราได้เห็นสัจธรรมหลายๆอย่างและที่แน่นอนคนไทยนั้นได้กินหมูเถื่อนกันมานานแล้วตั้งแต่ปี 60 <laughs> และที่สำคัญมันไม่ใช่แค่แมคโครที่เดียวโมเดิร์นเทรดอื่นๆเรียกว่าแทบจะทุกเจ้า ต้องมีการสั่งซื้อสินค้าล็อตพวกนี้ไปจำหน่ายแน่นอนเพราะว่ารายชื่อเนี่ยที่เขามีอยู่เนี่ยแม่งมีครบทุกห้างเลยเอาในเมื่อรัฐบาลบอกว่าชอบคนที่ทำงานเร็วๆอธิบดี DSI เนี่ยรับเรื่องมา1เดือนแล้วแก้ไขปัญหาไม่ได้ก็ต้องถูกเด้งออกเอาเราจะนับ1เดือนตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป วันที่ 29 พฤศจิกายน 2566 หลังจากนี้อีก1เดือนถ้าปฏิบัติการปราบหมูเถื่อนแล้วจับตัวการใหญ่ไม่ได้หรือได้ไม่ครบทั้ง10รายนักการเมืองปอปาเป็นบ้านใหญ่อยู่ภาคกลางแล้วก็นักการเมืองสอเสืออยู่แถวทะเลสวยก็นักการเมืองชอชิงบรรดานักการเมืองผู้อยู่เบื้องหลังทั้งหมดถ้าไม่ถูกจับและไม่ถูกดำเนินคดีภายใน1เดือนคนที่สั่งเด้งอธิบดี DSI ก็สมควรที่ต้องรับผิดชอบเด้งตัวเองออกไปเหมือนกันเอาเรื่องราวของหมูเถื่อนก็จบลงเพียงแค่นี้ใครมีอะไรแลกเปลี่ยนก็คอมเมนต์กันมาบอกกันได้นะครับแล้วคลิปนี้ก็จบลงขอขอบคุณแล้วก็สวัสดีจาก Hroyrang Studio